สวัสดีครับ กี้นะครับ วันนี้เห็นผมแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะมาออกคอนเสิร์ตหรือว่ามาอ้อนแม่ยกที่ไหนนะครับ พอดีมีข่าวสำคัญนะครับ จะมาบอกไม่งั้นไม่ลงทุนแต่งตัวขนาดนี้นะครับ มีคนเข้ามาเป็นพยานให้คนหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณหญิงอ้อมมาก่อนครับ แต่งตัวซะสวยเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ แปลกใจใช่ไหมคะที่เราสองคนแต่งตัวแบบนี้ พอดีเราสองคนจะมีข่าวดีวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่หอประชุมรัชตกุลโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมค่ะ
ครับ ตรงกับวันจันทร์นะครับ ใครทำงานก็บอกเจ้านายว่าลาป่วยลากิจ ตีดัมมี่ตีอะไรก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ใครมาไม่ได้ก็ฝากซองมาด้วยก็ได้ค่ะ
แต่ไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ฝากซองมันหรอก
<laughs> อยากให้มาเอง
โอนเงินเข้าบัญชีแบงก์กสิกรดีกว่านะครับ
<laughs> ค่ะ ยังไงก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อเรา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สบตา เหมือนมันมีอะไรก็ไม่รู้มาทำให้ใจฉันไหวหวั่น และตั้งแต่วันนั้นทุกคืนทุกวัน ก็เปลี่ยนไป และยิ่งมากขึ้นทุกที กับความรู้สึกที่ตัวฉันนั้นมีที่เรียกว่ารัก ฉันรักเธอ ทั้งหัวใจ จากนี้เรื่อยไป จะรักเพียงเธอทั้งใจ ฉันสัญญาว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ กับเธอตลอดไป